สวัสดีค่ะคณิตศาสตร์ชั้นป .4 นะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในเรื่องของโจทย์ปัญหาค่าเฉลี่ยนะคะซึ่งจะเป็นกรณีที่โจทย์นะคะให้ค่าเฉลี่ยเรามาอยู่แล้วนะคะแล้วก็เขาจะเลือกมานะคะเขาจะให้ตัวใดตัวหนึ่งมานะคะอาจจะเป็น ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนะคะหรือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะเขาจะเลือก ให้ตัวใดตัวหนึ่งเพื่อที่จะให้เรานะคะหาอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ไม่รู้นะคะซึ่งจะแบ่งได้2กรณีนะคะนั่นก็คือ กรณีที่1นะคะ กรณีที่1นะคะค่าเฉลี่ย เท่ากับผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะที่เราไม่ทราบค่านะคะ มันก็จะสามารถหาจำนวนของข้อมูลทั้งหมดนะคะได้จากการที่เรานำผลรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะมาหารด้วยค่าเฉลี่ย เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างเลขให้คร่าวๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติข้อนี้นะคะเรารู้ว่าค่าเฉลี่ยคือ7นะคะแล้วก็รู้ผลรวมข้อมูลนะคะนั่นก็คือ35แต่ไม่รู้ อะไรคะไม่รู้จำนวนข้อมูลนะคะ อันนี้ใส่สี่เหลี่ยมไว้นะคะเพราะว่าเราไม่ทราบนะคะ เราก็จะหาจำนวนข้อมูลทั้งหมดได้จาก การนำผลรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะนั่นก็คือ35นะคะหารด้วย ค่าเฉลี่ยนะคะนั่นก็คือ7นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ตัวที่เราไม่ทราบค่านะคะก็จะมีผลลัพธ์เท่ากับ35หารด้วย7นะคะก็จะเท่ากับ5นะคะข้อนี้นะคะ ดังนั้น นะคะจำนวน ข้อมูล ทั้งหมดนะคะ คือ5จำนวนนะคะ อันนี้คือกรณีที่1มาดูในส่วนของกรณีที่2นะคะถ้าเราทราบค่าเฉลี่ยแล้วก็ แต่ไม่ทราบผลรวม ของข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไม่ทราบนะคะแล้วก็เราทราบข้อมูลจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะเราก็จะหาผลรวมของข้อมูลนะคะได้จากนะคะนำจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะคูณกับค่าเฉลี่ยนะคะ อย่างเช่นเดี๋ยวขอยกตัวอย่างเดิมนะคะนี่คล้ายๆเดิม7นะคะ รู้ค่าเฉลี่ยนะคะเท่ากับ ผลรวมข้อมูลที่เราไม่ทราบค่านะคะหารด้วย 6นะคะถ้าหารด้วย6ตัวไม่ทราบค่าก็จะเท่ากับ จำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะนั่นก็คือ6คูณกับค่าเฉลี่ยนะคะค่าเฉลี่ยคือ7นะคะ ตัวไม่ทราบค่าก็จะเท่ากับ42นะคะ ดังนั้น ตัวไม่ทราบค่าของกรณีนี้คือผลรวมใช่ไหม ผลรวม ดังนั้นนะคะข้อนี้นะคะผลรวมของ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ คือ42นะคะ ทีนี้อันนี้มันเป็นเลขอย่างง่ายๆนะคะ ถ้ามันอยู่ในโจทย์นะคะมันจะเป็นประมาณไหนนะคะไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่1นะคะพลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์3ครั้งนะคะ ได้คะแนนเฉลี่ย24คะแนนนะคะเขาถามว่าพลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ กี่คะแนนนะคะมาดูนะคะในโจทย์นะคะเรารู้ข้อมูลอยู่3ใน2ส่วนนะคะนั่นก็คือ ส่วน จำนวนครั้งในการสอบนะคะนั่นก็คือ3ครั้งแล้วก็ทราบคะแนนเฉลี่ยนะคะ ส่วนที่เราอยากต้องการรู้นะคะหรือตัวที่เรายังไม่ทราบค่านะคะก็คือ คะแนนสอบทั้งหมดนะคะ เป็นเท่าไหร่นะคะ แสดงว่าข้อนี้นะคะ เรา ไม่ทราบค่า เราทราบค่าเฉลี่ยเขียนไว้ก่อน ทราบค่าของคะแนนทั้งหมดไหมคะไม่นะคะนี่คือส่วนที่เราต้องการหานะคะ แต่เราทราบว่าเขาสอบ3ครั้ง นะคะเนี่ย3ครั้งเนี่ยมันได้กี่คะแนนบ้างนะคะ มันรวมกันเนี่ยเป็นกี่คะแนน ถึงจะได้ค่าเฉลี่ยออกมาเป็น24นะคะนี่คือการตีโจทย์คร่าวๆนะคะมาดูวิธีทำ พลอยนะคะ สอบ คณิตศาสตร์ ได้ คะแนน เฉลี่ย นะคะอยู่ที่24คะแนนนะคะ แต่พลอยเนี่ยสอบ คณิตศาสตร์นะคะ3 ครั้งนะคะ ในส่วนที่เขาอยากทราบนะคะก็คือพลอย สอบ คณิตศาสตร์ ได้ คะแนนรวม เท่าไหร่นะคะ เนื่องจากนะคะที่เราวิเคราะห์ไว้เบื้องต้นนะคะเราทราบค่าเฉลี่ยแต่ไม่ทราบผลรวมแต่ทราบจำนวนทั้งหมดนะคะเราก็จะหา ผลรวมนะคะได้จาก การนำ ค่าเฉลี่ยนะคะ มาคูณกับ จำนวน ทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ก็จะเท่ากับ 24 คูณ 3 นะคะเท่ากับ กี่คะแนน คูณกันเลยนะคะ3คูณ4 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12ใส่2ทด1นะคะต่อไปก็3คูณ2นะคะ3 1 3 3 2 6 6บวก1เป็น7นะคะ ดังนั้น พลอย สอบ คณิตศาสตร์นะคะ3 ครั้ง ได้ คะแนนรวมเป็น72 คะแนน โอเคนะคะนักเรียนต้อง จับจุดให้ได้นะคะว่าโจทย์เขาให้ส่วนไหนของเรามาบ้างนะคะแล้วก็นำมาดำเนินการต่อได้ยังไงนะคะมาดูข้อที่2นะคะ ข้อที่2นะคะเขาบอกว่าพ่อขับรถเร็วนะคะขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ยชั่วโมงละ80กิโลเมตรนะคะระยะทาง240กิโลเมตรนะคะ เขาอยากทราบว่าพ่อใช้เวลาขับรถกี่ชั่วโมงนะคะ สิ่งที่เรารู้มีอยู่2ส่วนนะคะนั่นก็คือความเร็วเฉลี่ยแล้วก็ระยะทางทั้งหมดนะคะ เนี่ยแต่สิ่งที่เขาอยากรู้ก็คือ ถ้า240กิโลเมตรเนี่ยจะใช้เวลาขับเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเนี่ยถ้า1ชั่วโมงจะขับได้80กี่ชั่วโมงถึงจะขับได้240นะคะ ในส่วนนี้นะคะ ข้อมูลที่เราทราบนะคะนั่นก็คือค่าเฉลี่ย แล้วก็ ผลรวมใช่ไหมคะผลรวมคือ240แต่ในส่วนที่ไม่ทราบค่านะคะนั่นก็คือ ชั่วโมงนะคะ เราจะหาจำนวนชั่วโมงนะคะได้จาก นำ240นะคะ หารด้วย80นะคะก็จะได้ ชั่วโมงที่ใช้ขับรถระยะทาง240กิโลเมตรออกมานะคะ มาดูวิธีทำ นะคะ พ่อ ขับรถ ความเร็วเฉลี่ย ชั่วโมงละ80กิโลเมตร นะคะ พ่อ ขับรถ ระยะทาง240กิโลเมตร พ่อ จะใช้ เวลา ขับรถ240หาร80นะคะ ชั่วโมง ได้เท่าไหร่คำนวณออกมานะคะมาดูข้อถัดไปนะคะ ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะเปิดร้านได้2สัปดาห์มีรายได้เฉลี่ยวันละ 5,862 บาทนะคะ2สัปดาห์นี้ร้านอาหารมีรายได้ทั้งหมดเท่าใดนะคะ ส่วนที่เรารู้นะคะ มีอยู่2ส่วนนะคะนั่นก็คือจำนวนวันหรือจำนวนข้อมูลนะคะ2สัปดาห์นะคะก็คิดเป็น14วัน เพราะว่า1สัปดาห์มี7วันใช่ไหมคะ2สัปดาห์ก็คิดเป็น14วันนะคะ ซึ่งจะได้รายได้เฉลี่ยนะคะวันละ 5,862 บาทนะคะ แล้ว2สัปดาห์นี้เนี่ยรายได้ทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะคะส่วนที่ยังไม่รู้ก็คือผลรวมทั้งหมดใช่ไหมคะแต่เรารู้ ค่าเฉลี่ย ไม่รู้ผลรวม แต่รู้จำนวนข้อมูล นะคะค่าเฉลี่ยคือ 5,862 ผลรวมข้อมูลหรือเนี่ย รายได้ทั้งหมดเนี่ยไม่รู้นะคะ ส่วนจำนวนข้อมูลนะคะ2สัปดาห์ก็คือ14วัน นะคะเราก็จะหา รายได้ทั้งหมดนะคะได้จากการนำ ผลลัพธ์นะคะก็คือ 5,862 นะคะคูณกับ14ถึงจะได้ ผลรวมของรายได้14วันนะคะหรือรายได้2สัปดาห์นะคะ ข้อนี้นักเรียนเขียนแสดงวิธีทำเองนะคะคุณครูจะแนะนำประโยคสัญลักษณ์ให้ก็พอนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะวันนี้เก่งขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะมีรายได้ 1,680 บาทนะคะ ค่าโดยสารนะคะเฉลี่ยเที่ยวละ35 บาทนะคะ เขาต้องการทราบว่าเก่งเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ได้กี่เที่ยวนะคะ มาดูข้อมูลที่เรารู้นะคะ วันนี้นะคะเก่งขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างมีรายได้นะคะ 1,680 เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเขาบอกมาให้แล้วนะคะว่าผลรวมมันคือ 1,680 นะคะแล้วก็บอกข้อมูลเฉลี่ยเที่ยวหนึ่งเนี่ย35 บาท ต้องขับกี่เที่ยวคะถึงจะได้ 1,680 นะคะในสิ่งที่เขาต้องการทราบนะคะ มาดูสิ่งที่เรารู้นะคะ รู้ค่าเฉลี่ย ใช่ไหม รู้อะไรอีกรู้ผลรวม แต่ ไม่รู้จำนวนข้อมูลนะคะ ซึ่งเราจะหาจำนวนข้อมูลได้จาก นำ ผลรวม หารด้วยค่าเฉลี่ยนะคะ ก็จะหาได้จากนำ 1,680 นะคะ หารด้วย 35 นะคะ ก็จะได้จำนวนเที่ยวออกมา โอเคนะคะ ฝากนักเรียนแสดงวิธีทำต่อให้เรียบร้อยนะคะ ใครสงสัยตรงไหนให้ทักมาถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ